สวัสดีค่ะทุกคนสายมูเตลูอย่างเราไม่ควรพลาดนะคะ ใครที่มีปัญหาติดขัดเรื่องการงาน การเงินความรักนะคะ วันนี้หนูดีจะพาไปแก้กรรมขอขมากรรม ถอนคำสาบานที่วัดเทพสุทัศน์วรารามค่ะ เข้าไปในวัดนะคะ ก็เข้าไปไหว้พระประธานในพระอุโบสถนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับเราค่ะ พระประธานองค์ใหญ่งดงามมากเลยนะคะ เมื่อขอพรกันเสร็จแล้วนะคะ หนูดีก็เดินไปข้างหลังพระประธานค่ะ เพื่อที่จะไปเอาน้ำมนต์กลับบ้านนะคะ อาจจะเอาไปดื่มก็ได้นะคะ ใครที่ดื่มก็ดื่มได้หรือเอาไปผสมน้ำอาบก็ได้นะคะ หนูดีใส่ถุงไปสองถุงค่ะ หลังจากนั้นเดินไปด้านหลังค่ะไปที่ศาลาศิลวัฒน์นะคะซึ่งอยู่ทางด้านหลังนะคะ
เดินไปข้างหลังนะคะที่ศาลาศิริวัฒน์นะคะ เพื่อที่ไปแก้กรรมถอนคำสาปแช่งนะคะ
แล้วเราก็มาบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ
ค่ะแล้วก็เดินตรงมาที่ตรงนี้ค่ะ
เป็นดอกบัวนะคะ
ที่จำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ก็จะเป็นดอกบัวนะคะ หลังจากนั้นตั้งจิตอธิษฐานจุดธูปจุดเทียนนะคะ จุดธูปจุดเทียนตั้งจิตอธิษฐานเขาให้ใบอธิษฐานมานะคะ หน้าใหญ่ใบใหญ่มากๆนะคะ สี่หน้านะคะ จะอธิษฐานในเต็นท์หรือว่าข้างในศาลาก็ได้นะคะ ตั้งใจให้แน่วแน่นะคะ ถอนคำสาบาน ขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรนะคะ หลังจากนั้นก็เสร็จแล้วถวายดอกบัวค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณที่อยู่หลังพระอุโบสถนะคะ ธูปเก้าดอกกุหลาบแดงเก้าดอกทำเสร็จแล้วหนูดีก็รู้สึกสบายใจโล่งใจมากๆเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆมากันนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วก็มากินไอติมค่ะคลายร้อนกันนะคะ อย่าลืม